อืมพอละพอละ พอพอแล้ว แล้วแล้วจะกินเลยบอกนึง อืมตัว จะกืนเลยบอกอันนี้นะ
มาส่งใช่นาง
เอ๊บ เอ๊บ เอาไป เอากราบทักทายสำบายดีสวัสดีทุกคน พบพอกันอีกคือเก้า คืนที่สองโทษนะสิพาเดี๋ยวออกไปหาใต้ตายก่อน ตอนนี้ก็ดึกแล้วได้ประมาณ เก้าโมงปลายแล้วสามทุ่มกว่าๆ ฝนตกทุกคนเลยตอนหัวตะโหแรงกัน ก็เลยพาเดี๋ยวนอนฟังเบื้องฝน คิดว่าน่าจะบ่ตกอีกแหละ ไปหาใต้ตาเบิ่ง พาเดี๋ยวออกไป มื้อนี้ก็ตอนกลางเว้นกับบ่ได้ไปทั้งเรื่องพักผ่อนเต็มที่ชุมเฮากันดิ พักผ่อนเหือแห้งไปไป การใต้ตามื้อแรง กำลังสิเตรียมตัวออกไป ที่เห็นกับไปนำบ่ได้ปะไว้เถงยัน ยันโจรขโมยเอา ไปลุย คืนที่สอง จักสิรอดหรือบ่รอดได้ บ่รอดก็ล่วงนี่แหละ เมยแล้วก็พาเดี๋ยวมา น้องมากัน ลุยลุยแบง มาติดกึ่นเอาเนิน จุบจุบจุบ ไปเลย ติดกึ่นไปเลย เอาง่ายๆเมื่อกี้ มาน้อย จักเมนไปเลยสูนี่เนาะ ไม่ได้เห็นเป็นโตเป็นขาจักอ่านเลย ได้กลืนเลยเลยยังไม่ได้จักเห็นไปเลยจักโต พอเพื่อทุกคนเลย มาฮอดด่านสามเศร้า เมยละเศร้าเมยกัน คนออกมาหาการหลายมื้อนี้เนี่ย พบสี่คนเลย ติดแถวบ้านเลย บ้านสมโพงบ่ เสียงโคมย้อยยิ้วย้อยยิ้ว ทำหลบฝน ฝนมาหาการหาอยู่หากินยามฝนตกฝนนั้น มีคนมาหลบอยู่นี่แถวนี้เด้ ขึ้นมาด่านนี้ก็มีแต่บ่อนเดียวนี่ มีคนมาอยู่เด้ เขามานอนอยู่นี่ โอ้ ไปลุยต่อแดงแดงแดง ไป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  อิดแล้วทุกคนเลย ย่อตีนไปเยอะขึ้นละ เมย ลอยเบิดเลย มาเมื่อเมื่อแดงเมื่อปะปะปะพอละพอละปะปะปะแล้ว แล้วแล้วจะกินเลยบอกนึง อืมตัว จะกืนเลยบอกอันนี้นะ มามันง่าย อืม หาเห็นไหม เอาบ่ท่านก็แม่นกินเลยบักแดง อืมอืม ปะปะปะพอแล้วปะ เสียง เสียงเสียง เสียง อืม ไก่ป่ามัน เอาแล้วปะหืม สิเลย ขึ้นตกสิลุยนี่ บ่เห็นเลยมัน โสอะไรอยู่เนาะ อืม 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 มันเลย ไก่แม่ อืมหาโลโลเล่บ่เห็นจักโตอืม จนได้เย็บแลนโคมนะมันไม่ได้เห็นใกล้เลย มาแล้วทุกคน มันไก่ป้าละ เมื่อกี้นี้ ยิงบ้างพัด มันตื่นเสียง เสียงตึมแล้วมันบิน มันบินฉันจับนี่ ทีมงานเขายางออกมา ก่อนเลยเขาเห็น ตื่นเสียงปึ้มมือตอนยิงบ้างอะไร มันมันมัน อืม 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 ไปคล้อง มันบินเอาแต่เฉลิมกิน
บินมาแต่พุ่น
บินมาพู เออ
มีเสียงนกคว้านะเสียงปีกมันพอพอพอ
บักแดงบักแดง ไปหาไล่เห็นไหม บักนี่ บักแดง เมื่อกี้นี่นะ งับบ้างนี่กลืนแล้วยังล้อน้อยเดียวบีบคอ <laughs> โอ้บักอันนี้
เอาทางกินแล้ว
อืม แดงแดงแดง มันเล็กกระดกกระโด เห็นในจิบหาย ไอ้ที่ไปหามาเฮอหมู่ไปญาติกินของหมู่ อืมสองแต้ม เห็นคลิกคลิก เดี๋ยวเลาะมือทุกคนนะไปบ่รอดแล้ว ที่แรกว่าสิขึ้นไปผู้ขึ้นทางเส้นนั้น ไปบ่ไหว เมยละ อยู่นอนสองคืน มือพาเดียวการเลาะมือ บ่พอเลยอีเห็นมันนี่นะแต่เวลาจะยังบ่ทันจะแจ้งเนาะสักตีหนึ่ง ตีหนึ่งก็กว่าแล้ว สิบห้าสักการสามชั่วโมง ฮอดบ่ เอามาแต่ เอามาแต่เทง เก้าโมง สามทุ่ม สามห้าสี่สี่ห้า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  เทง สี่ชั่วโมง การมาสี่ชั่วโมง ขี่ไปเมื่อกี้นี่นะขี่เห็น ขี่ไปไปที่เอามาท่าน มาติดขึ้นไป จะขึ้นมันออกมาจะขึ้นมันเข้ามาก็เอาขึ้นมาเป็นจะเอาขึ้นไปเอาขึ้นมา เห็นเจอเด้ลงมาขี่หินมะ หินมะไม้ หกแล้วมีแต่อุ้มทั้งหมด อ๋อตัว หกนี่ เสียน้อยมา มาแล้วติดขึ้น ติดขึ้นแล้วไปเห่าแล้วมัน เอาขึ้นมาเป็นมันมาจาก ทางมันไปครับ มันไปทั้งหมด แล้ว ได้แต่ซ้ำนี่ โอ้ มาไปเลยวะ กินมาโฮลิ่ง เออ มันดิ้นที่เห่าบ่เนาะ ขี่แบบยาวไปเลยขี่ขี่เพิ่มไปผมนะ มาเก่งจะท่านเลย มาตั้งแต่ลงเทง <laughs> มาตั้งแต่ลงเทงจนยี่ห้อเทงยังมานอยู่เนาะ ค้อนตลอด <laughs> พอแต่มา ฮอดเทง ฝนมาอีกแล้วทุกคนนะโอ้ ดีแต่มาฮอดเทง ฝนตกอีกแล้ว ฝน ลงซ้ำดึกมันนี่ ผลงานมื้อนี้นี่นะไก่บ้างกับนกสองตัว หนูเหี้ยวตัวหนึ่ง หนูก็ใหญ่ก็ได้ก็ท้อ ตัวนี้ทีเด็ดนี่ บ้างผมอำลำอำลำนะ ฝนก็เริ่มแห้งมาแห้งมาแล้ว เอาทุกคนมื้อเช้าพบพอเดี๋ยวไหมขอตัวนอนรับพักผ่อนกัน เมื่อยมื้อนี้ เอาสบายดีตอนเช้าทุกคน สิบห้ากับผ้าเดียวตื่นนอน กำลังเฮ็ดโคเนอแนวได้เมื่อคืนนี้ไก่ เฮ็ดโคไก่ปั่นกันเมื่อบ้านทุกคนมื้อนี้กลับบ้าน ทีแรกว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพัด กินแล้วพัดมันเมิดทุกคนนะมันมีแนวมือต้อนเขาก็เลยพาเดียวเฮ็ดโคปั่นเดียวแล้วพาเดียวมือพอได้แนวมือสู้เขา ลูกเมย์อยู่บ้านกิน กำลัง ถอนขน ที่ได้มาค่อยมาแต่บ้าน สองตัว มาน้อยตอนนั้นนะมีมีเปอร์เซ็นต์อยู่มาน้อยตัวนั้นตัวหนึ่ง
เออพร้อมเดียวก็มาน้อยเจ้าแหละ
อืม
เบิ่ง มาเจ้าเดินไปเลยใช่
ถ้าแรกไปจ้างกัน
พร้อมเดียวเลยช่ำเดียว
เขาก็มันเยอะซื้อห้าสิบพัน มา ตายรอดจนหมด เป็นนี้แล้วเลี้ยงมาอัน มันมาเฮอเลี้ยงหลายแต่เลี้ยงแต่ละปีนะยังได้ต้นหนึ่ง ง่าย คือ ปีนี้ก็ บ่ได้จักโตปีนี้ มันแดงก็มาแต่ปีแล้วนี่ จังฮอดโคบแล้วบ่แดง
ย่างนะ
ยังเนาะ อีมอนมาเฮินช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบ ไก่ปะ
ไก่เลย
กลับเลยนะป้าผม
อือข้าวป้าเขาเลย
อ๋อตอน
เขาไปกินเนื้อเขาเลย
ตอนสมัยที่ว่ายิงหมาด้วยกันเราเห็นบ่น่ะ
คูณอันนี้เนาะ
เออตอนนี้มาเนี่ยไปก้านเนี่ยตัวกว้างนี่
อืม <chuckles> หมาพรานที่นำมานั่น
ไป ผ่านเนี่ยผ่าน
ไปยิงหมา <chuckles>
ผ่านเล่นได้ประมาณผ่านนี่ผ่านเล่น
ไปขึ้น ไปเป็นมุกนอนตอนหน้าผม
เออมุมนอนปากแสน เจ้าก็บ่ได้เบิ่งบ่บ่ได้เบิ่งแสงตามันเจ้ามันแหละยิงบังหำนะ
ม่วงแล้ว ม่วงหาอะไรเนาะ
เออมุมหา ปัง บุดเดียว
เรียบร้อย
เรียบร้อย ตายพุโลโอ้ จะมาแบะมาจังว่าพร้อมจังว่าหาย อี คักเนาะชี้ชี้ชี้กอย
ข้าก็เลยสมจ้อยๆแล้วเลย
อืม
อ่าบ่เคยเฮ็ดจำนั้นนี่คือมีแต่ปิ้งซะก่อน
นั่นระเบิดเขาเว้าเนี่ย แซ่บจะได้เขาเว้าเลย
แล่มาเลย ปล่อยไก่ ไปป่า
อีมันแห้งๆนี่สีชี้แล้วไปล้างน้ำ โอ้ย
เนื้อชิมเฮากะบ่ได้เนื้อนกเนื้อใหญ่แล้วมีแต่สัตว์ปีทั้งหมด นก ไก่แบ่งกันพูด สามพูด อันนี้ ทีมงานเพิ่นเฮอมาวันเอามือ ลาบกิน บ้าง มาลาบกินอยู่เฮือน เป็นเฮอพิเศษได้นะ ทีมงาน เอาแม่เลยเอาแม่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 เห็นไหม เอาเอา พูดเนื้อพอเดียวกลับบ้านเมื่อบ้านในบัดนี้ เนื้อมึกแดงก็จะได้ปะฮะ ผมมีพูดได้โตนะ <laughs> มีพูด วันละลายเห็นกับลายเฮาเลาะๆเละๆออกมาสีทนบับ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 
เออ
หลายๆพอได้อยู่ได้กินหน่อยนึง กว่าบ่ได้สิครับ
มาส่งให้นาง
แบบมา
ทำมาทำมาก็ เอาทุกเล่าเอาแล้ว กึมกึมมาแหละ
บ่
โอ้
มันการมันคืนมัน
โอ้กัดเนาะเห็นเนาะ
อืม
เนาะปีเนาะโอ้
แต่ว่า
ดำน้อย
ไปไปไป
บุฮัด หมุนลอยๆ เนาะเกิดบ่อแล้วน้ำทางกันดิ หุดสร้างซึก เฮ็ดน้ำกินก็ได้ละ โอ้ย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  ลิฟบ่
เรียบร้อย
ไป
อยู่แถวนี้ก็ดีกว่าเนอะ ที่แก่อยู่แถวนี้
รถถ่ายมานี่ละอุ้งอ่างของมูนะ
จบไปเลย
ตกเต็ม
มันชื่อเลขอยู่แล้ว
เบิ้งเบิ้ง
กับเด็ก
ย่อขึ้นทางนานะอาจารย์จะคอยชิชุก เออ พาเด้อ
อ่ะเอาก็ได้กันกัน
ไป
มาคนเดียวนี่เนี่ย
ไป อึบ อึบ อ่ะ
เจอเลขแล้วนะ
อึบ โอ้ย หลานไม้
เจอเลขดิสแล้ว
ผมคือเทสเป็น
ปึ๊บ โอ้ ลึกแล้วนี่
มีอยู่ไหมยาสมุนล่า
ทางเลย
นี่
มันจะหึนนะ
คือไปนี่หรอบ่
เฮ้ยไป วามนี่นี่ก็ดี วามเก้า โอ้มาให้ละ อ่า เมื่อแล้ว เอาเอาปะปะปะ กว่าจะขึ้นได้ เพราะบ่อนนี้ระยะกระมูล มันเป็น มันโบมทางโบมเป็นขี้ต้ม เหลือนี่ก็มีอยู่บ่อนละ บ่หลายมันนี่ก็ดิ โอ้ อ๋อตก <laughs> เลิกแล้วเนี่ย เอ๊บ เอ๊บ เอาไป โอ้ ทางเนี่ยเป็นห้วยมาเลย ยับแดง ยับไหม อืม เอ๊บ เอ๊บ <laughs> เออ เลิก โอ้ น้ำไหล เป็นโห้ยมาแล้วทางก็ดิ ฝนตกดีปีนี้ ฝนตกตลอดปีเลย โอ้โอ้